เอาไปไหนมันตกลงกับพุทธพ่อเราผิดตกลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหลวงมันตกรถมันตกลง
มันเจอ
สวัสดีค่ะ
หลาย
มันสิบ่พ่อเขา
ตอนสายๆวันนี้พ่อแม่จะมาเอาปลาไปขายอีกนะคะมีคนออเดอร์อีกอุ้ยเทียเดียวอ่ะนี่ยังอันนี้ค่ะ ใช่บ้าง
แกไป
เอาดึงมาใส่ใน
ปลาเค็งเอาไป
สิปล่อยสิปล่อยในห้วยมันสิตายเลย
ปนแล้วเบียงแม่ อุ้ยมันตายไปแล้ว อันนี้อะไรจะขาดอ่ะ
เออแห่เด้อ
เพราะเพราะแหสิขาด
จะไต่ไรแม่ล่ะท่านว่าแกก็ได้ ดิดน้ำแล้วก็ยาน
อันนี้คนจะไปใส่อันนั้น
มันสิตายมันเอาเอาเอา
พ่อ
ฮะ
เอาเกียงไข่ที่นี่
ขึ้นบ่ได้นี่ละมันสั่น
ไข่อ่ะ ไข่เต็มท้องได้หรอมะ
ระวังเหยียบอันทอกเด้อ
จุกกระจะ
นี่อีกตัวนึง มันไม่เกิดเรากินนี่เด้เอา
อันนี้หมักฝรั่งใส่แดงนี่นี่แซ่บๆเอาไปกินละหน่วยหนึ่ง
มันได้ลูกอยู่ตัวละมาเนี่ย
โอ้ได้เลยเดี๋ยวลูกมันน่ะ
เออ
เออปล่อยลงจะเปียงน้อยๆอ่ะ
เออบอย
ปล่อยตัวสั่นมันออก
มีลูกด้วยอุ้ย
ใช้ละเกินกินนึงดิ
อุ้ยลูกมันตัวนี้
เออลูกน้อยไหม
ลูก เกือบได้ครั้งเนื้อ
เอามาเอามาเร็วเร็วเร็ว
เอาอีก โลนี่
ใส่
เดี๋ยวใส่รถ
เอาน้อยอันใหญ่เพียง
อันใหญ่ไม่ได้ใช้ปลาดุก
มันก็ น้อยหลาย
ใช้ไม่กินที่ปลาเข็งตัวนึง
สอง
สองตัวโลนี่ใช่ไหม
มามาไปตั้งโดนคือพ่อใหญ่ว่าปลาเค็งอ่ะ
สอง
มัน มันลูกมันบ่มา
ฮึปล่อยตั้งแต่เฮือนยังบ่แล้วพูน่ะ
สามว้ายว้าย สาม
สามตัวร้อยเลยบ่พ่อ
เออสี่
ถึงมือจะไปปักมือ
ห้า
แม่ก็เอาถุงมือเลยให้พ่อไหมบ่
แม่วันน้องให้หกคู่คุณ ลูกคนทำงาน หีดิ
แปด อันนี้คือสั่นแต่ตัวนี้
บ้าต้นมันอันนี้ค่อยอ่ะ ต้นผุนมะนาว
แม่จะเกลียอะไรมันตายมันยางกินปลาหมดนะ ปลาบ่เสียเด้อ พ่อบอกว่า
มันตายแล้วว่าซั่นเด้อ
มันหลายมันตาย
กินหลายมันตายมันอ้วนมันอะไร
มันไม่ได้พักผ่อน
มันก็ มันได้พักผ่อน
เราก็กินปลาสองตัวนี้
โอ้ยเนี่ย อ่า
ของเจ้าหลายคนนี่บอกไงโอ้ยเลือดออกเลย
พูดอ่ะ เรียนยังอ่ะ
เลือดปลา
ใส่ บอกมา เอาหัวหันไปวันเอาปลาดุกมัน
ไปต่อไปเราจะไปเอา
แต่มาเมีย
ไอ้หัวอาหารมาอยู่
ปลาดุก
เฮ้ย มันทำมันทำไป
เอากระสอบเอากระสอบมาปูไหมบันเอาลงมาบอก
อ้าว ถ้าที่สี่บานแหนะคะโอ้ก็เอาเทียเดียวรวมเนี่ย
บ้านไปถึงมันนำนำอยู่เจอ ลูกหน่อยมันก็ออกมาอย่างนี้เจอลูกมันเห็นบอก เขาปุ่นมันอยู่เนี่ย มันออกลูก
มึงมาอัน เออน้อยก็มี มันมาเบิดจากเทื่อแล้วเนาะกินตลอดปี
เออมันมันนั่นแหละลูกมันไข่
คุณพ่อมาแล้วพุ่น
เออเจพุ่นยับไปอีกยับไปเจนั่นนะ
อันนี้ ทำท่าที่สิวานก่อนนี่ท่าว่าแห่
มันมีด่างอยู่อ่ะ ด่างมัน
ท่าวานแห่ โอ้ยปานได้คู่พี่เต้น
โอ้ โหได้
ว่าได้ดอกพ่อ
ได้ดอกได้สองตัวเด้อ
พุ่นพุ่นพี่เจพุ่นเอาไปอีกพุ่น เออเอามาอีกมาอีก ผู้ใดก็เห็นหลงหลงอยู่ทั้งพุ่น ไปใกล้ๆพุ่นเออลงไปเจนั่น
เอาเลยหมาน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 โอ้ได้ มันจะได้หลายวันได้คืนนี้แล้วตัวนั้น
อืม
เสามันร่วงไปเบิดละ
โอ้ หาลูกแหกูบัน ไงตัวใหญ่ เออ นี่จะไปเขาบ่เขาทำตัวเนี่ย
ทีนี้จะตัวเสมอไหน
บ่เขาฮอดเขาตัวเนี่ย
เอาขึ้นมานี่เปียงบ่ได้นั่นนะเอาขึ้นมาฟังนี่เปียง
อ่ามึงเอ้ย
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย เอาไปรับเอาหมอแหน่
เอา อืมเอา
บ่ได้สักตัว
ได้ตัวนึง้
โอ
เอาตัว คุณเอามึงไหม
อือโอ้ โอ้ยได้ตัวเดียวสองตัว ตัวเดียว
ค้าค้าใหม่กดไปแท้สิค่ะแจ้งเสียจ้า
ว้าว
หืม
ไปแจกเขาหมอง
จาก เอายากปลาดุกอ่ะ แม่ไปตากแดดไม่ใช่ตากนี้ ดูท่าจะหว่านแห สิเกาะต้นอันนี้ซ้ำนี่นี่ นั่น
ว้า
แป้วเหมือนจะบ่ได้อีกแล้วค่ะ หว่านแหบ่กลม
จักบ่
ค่ะ แค่นี้นะคะ ไม่ได้หรอกค่ะปลาดุกได้แต่ปลานิล มาเจอกัน คลิปหน้านะคะ จะเอาครั้งต่อไปค่ะ จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย Have a good day everyone. Bye bye.